สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วเพื่อทรงรับเหรียญรางวัลเกียรติยศ ที แอค อวอร์ด โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกายี่สิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย สอง ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จโดยเครื่องบินของสายการบินเจแปนแอร์ไลน์ เที่ยวบินที่ เจ แอล ศูนย์ สาม สี่ ออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ถึงท่าอากาศยานนานาชาติฮาเนดะประเทศญี่ปุ่นแล้ว ในการนี้ นายวิชุเวชชาชีวะ เอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวและภริยา ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ และรักษาการผู้ช่วยทูตทหารประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียว ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียว เฝ้ารับเสด็จ จากนั้นเสด็จไปยังโรงแรมอิมพีเรียลกรุงโตเกียว โรงแรมที่ประทับณที่นั่น นางวิภาวีรังสิมาภรณ์ อัครราชทูต ผู้จัดการทั่วไปโรงแรมที่ประทับ หัวหน้าสำนักงานไทยในญี่ปุ่นพร้อมภริยา และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต เฝ้ารับเสด็จ สำหรับการเสด็จเยือนประเทศญี่ปุ่น ในระหว่างวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ถึงวันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี จะทรงลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การแลกเปลี่ยนทางวิชาการ ระหว่างราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กับมหาวิทยาลัยชิมาเนะ และเสด็จไปมหาวิทยาลัยโทกุชิมะบุนริ จังหวัดโทกุชิมะ จะทรงเข้าร่วมการประชุมสัมมนาเรื่องเคมีของเทอร์พีนน้ำมันหอมระเหยและวัตถุที่มีกลิ่นหอมครั้งที่ หกสิบเก้า พร้อมกับทรงรับการถวายเหรียญรางวัลเกียรติยศ ที แอค Award อันเป็นเกียรติยศสูงสุดแก่วงการวิทยาศาสตร์ไทยและนักวิจัยทั่วโลกที่ได้แลกเปลี่ยนองค์ความรู้เกี่ยวกับการประยุกต์ใช้เทอร์พีนในทางการแพทย์และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งจะช่วยให้ประเทศไทยเกิดความก้าวหน้าทางวิชาการในงานวิจัยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติระดับสากล โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามและวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเขตดุสิตซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารเดิมชื่อวัดแหลมหรือวัดไซทองไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นในสมัยใดจนในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระพิพิธโภคภูเบศรเป็นผู้บัญชาการกองทัพในส่วนการรักษาพระนครในคราวกบฏเจ้าอนุวงศ์ทรงตั้งกองบัญชาการบริเวณวัดแหลมนี้เมื่อปราบกบฏเสร็จสิ้นทรงร่วมกับพระอนุชาและพระคณิษฐาเจ้าจอมมารดาเดียวกันสี่พระองค์บูรณะปฏิสังขรณ์วัดแหลมและพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชได้พระราชทานนามว่าวัดเบญจมบพิตรมีความหมายว่าเป็นวัดของเจ้านายห้าพระองค์ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้สร้างสวนดุสิตจึงทรงทำผาติกรรมสถาปนาวัดขึ้นใหม่โดยรวมวัดดุสิตหรือวัดดุสิตารามที่อยู่ใกล้กันพระราชทานนามว่าวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามและมีพระราชดำริให้วัดแห่งนี้เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมสำหรับมหานิกายทั้งยังสร้างเสนาสนะภายในพระอารามเช่นพระอุโบสถพระที่นั่งทรงผนวดพระที่นั่งทรงธรรมและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อพระพุทธชินราชและอัญเชิญไปประดิษฐานเป็นพระประธานพระอุโบสถที่ออกแบบอย่างงดงามโดยสมเด็จพระบรมโดยสมเด็จ พระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ปัจจุบันมีพระธรรมวชิราธิบดีเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์และสามเณรรวมหนึ่งร้อยสี่รูป
เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีเสด็จแทนพระองค์ไปยังพระอุโบสถวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินเป็นวัดที่สอง วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารโดยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชรัชกาลที่สี่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นบนพื้นที่สวนกาแฟที่รกร้างซึ่งทรงซื้อด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์พร้อมทั้งกำหนดลักษณะของขนาดอาคารและเครื่องตกแต่งสถาปัตยกรรมด้วยพระองค์เองเพื่อเป็นพระอารามหลวงประจำรัชกาลตามโบราณราชประเพณีและเพื่อพระราชอุทิศถวายแก่พระสงฆ์คณะธรรมยุติกนิกายโดยเฉพาะโดยได้พระราชทานนามว่าวัดราชประดิษฐ์สถิตธรรมยุติการามทรงนิมนต์สมเด็จพระอริยวงศาคตยานสาปุสเทโวสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงดำรงสมณศักดิ์พระศาสนโสพลสาปุสเทโวจากวัดบวรนิเวศวิหารมาเป็นเจ้าวาดต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์สิ่งชำรุดทรุดโทรมทั้งวัดและเขียนจิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถเสร็จแล้วแบ่งพระบรมอัฐิของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชบรรจุลงในกล่องศิลาแล้วเชิญไปประดิษฐานไว้บนพระพุทธอาสน์ของพระพุทธสิหังคปฏิมากรพระประธานพระอุโบสถต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ช่างกรมศิลปากรรื้อไม้สองหลังที่ชำรุดทรุดโทรมเป็นปราสาทยอดทรงปรางแบบขอมสองหลังแทนตั้งอยู่บนฐานไผ่ทีด้านตะวันออกและด้านตะวันตกของพระอุโบสถ ภายในวัดมีสถาปัตยกรรมที่สำคัญอาทิพระวิหารหลวงหรือพระอุโบสถที่ฝาผนังโดยรอบมีจิตรกรรมฝาผนังเทพยดาด้านเมฆภาพพระราชพิธีสิบสองเดือนและภาพการเกิดสุริยุปราคาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชนอกจากนี้มีพุทธรูปจำลองประดิษฐานบนบุษบกองค์เล็กอาทิพระพุทธชินราชและพระพุทธชินสีหอไตรเป็นปราสาทยอดปรางทรงเขมรหน้าบันของซุ้มประดับด้วยปูนปั้นนูนเป็นภาพพุทธประวัติตอนประสูติและเสด็จดับขันธปรินิพพานใช้เป็นที่เก็บรักษาพระไตรปิฎกและคัมภีร์ธรรมต่างๆศาลาทรงไทยใช้เป็นศาลาธรรมสภาแสดงปาฐกถาทุกๆก่อนวันธรรมสวนะและหอระฆังรูปทรงคล้ายมงกุฎมีลวดลายศิลปะแบบไทยประดับด้วยชามจากประเทศจีนนำมาตัดติดสีต่างๆปัจจุบันมีพระพรหมวชิราจารย์เป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์จำพรรษา ยี่สิบหก รูปสามเณรเจ็ดรูป ก่อนเสด็จกลับทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชณปราสาทพระบรมรูปซึ่งเป็นปราสาทยอดปรางเป็นรูปพรหมพักซุ้มหน้าบันตกแต่งลายปูนปั้นภาพนารายณ์บรรทมศิลป์โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชขึ้นในพระอิริยาบถประทับยืนขนาดเท่าพระองค์จริง
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จออกณวังสุโขทัยพระราชทานพระวโรกาสให้นางฮาละยูซุฟฮามัดรอยับเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ประจำประเทศไทยเฝ้าในโอกาสเข้ารับหน้าที่ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางฮาละยูซุฟฮามัดรอยับเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ประจำประเทศไทยณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นเป็นผู้แทนพระองค์นำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลเยี่ยมชมโบราณสถานและงานหัตถกรรมตลอดจนผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสุโขทัย เวลา เก้านาฬิกาห้านาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นเป็นผู้แทนพระองค์นำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์และคู่สมรสเยี่ยมชมโบราณสถานที่สำคัญณอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยในอดีตเมืองศรีสัชนาลัยมีความสำคัญในฐานะเป็นแหล่งผลิตเครื่องสังคโลกในสมัยกรุงสุโขทัยต่อเนื่องถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาภายในเมืองศรีสัชนาลัยพบโบราณสถานประมาณ สองร้อยแปดสิบสาม แห่งสำรวจค้นพบแล้ว สองร้อยสี่ แห่งโดยเป็นโบราณสถานที่ยังคงรักษาภูมิทัศน์ของเมืองประวัติศาสตร์ไว้อย่างครบถ้วนอาทิวัดช้างล้อมเป็นผลงานศิลปกรรมจากอิทธิพลของอาณาจักรโบราณเนื่องจากการสร้างเจดีย์ทรงลังกาที่ถูกล้อมรอบด้วยช้างปูนปั้น สามสิบเก้า เชือกซึ่งเป็นศิลปะซึ่งได้รับอิทธิพลจากลังกาและอินเดียผ่านนครวัดพร้อมทั้งนำเทคนิคการก่อเตาทุเรียงของเมืองศรีสัชนาลัยมาใช้ก่อตัวช้างช้างที่อยู่มุมฐานทั้งสี่มุมจะใหญ่กว่าตัวโดยรอบส่วนชั้นที่สองประกอบด้วยซุ้มพระพุทธรูปประทับนั่งปางมารวิชัยมีประติมากรรมรูปต้นโพอยู่เบื้องหลัง สิบเจ็ด องค์ปัจจุบันช้างปูนปั้นได้ผุพังเหลือที่เห็นเป็นรูปหัวช้างอยู่ไม่กี่เชือกแต่ยังคงแสดงให้เห็นถึงความงดงามของประติมากรรมสมัยสุโขทัยอย่างเต็มที่ วัดเจดีย์เจ็ดแถวตั้งอยู่บริเวณกึ่งกลางเมืองบนแนวแกนเดียวกับวัดช้างล้อมเดิมชื่อวัดกัลยาณิมิตรมีเอกลักษณ์โดดเด่นคือองค์เจดีย์มากกว่า สามสิบสาม องค์จัดเรียงตามคติจักรวาลมีรูปแบบทางสถาปัตยกรรมแตกต่างกันหลายแบบโดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงสันนิษฐานว่าวัดแห่งนี้น่าจะมีลักษณะการใช้งานเป็นสุสานหลวงหรือเป็นที่ประดิษฐานพระอัฐิของพระบรมวงศานุวงศ์ในราชวงศ์สุโขทัย วัดนางพญาเป็นโบราณสถานที่โดดเด่นงดงามด้านลวดลายปูนปั้นของสถาปัตยกรรมสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นปรากฏอยู่บนซากผนังวิหารด้านตะวันตกเฉียงเหนือซึ่งเป็นวิหารขนาดเจ็ดห้องภายในวิหารตามเสาทุกด้านมีเทพพนมและลวดลายต่างๆด้วยสังคโลกไม่เคลือบเจดีย์ประธานของวัดเป็นเจดีย์ทรงกลมตั้งอยู่บนฐานประทักษิณก่อด้วยศิลาแลงมีมุกหน้าและมุกหลังผนังวิหารเจาะช่องแสงผนังด้านใต้มีลวดลายปูนปั้นลักษณะเด่นคือลวดลายปูนปั้นทำเป็นกึ่งมนุษย์กึ่งวานอนกำลังวิ่งแต่ถูกทำลายไปบางส่วนนอกจากนี้ยังคงได้รับอิทธิพลจากศิลปะล้านนาและจีนด้วยปัจจุบันช่างทองได้นำลวดลายเหล่านี้มาปรับประยุกต์ในรูปแบบของเครื่องเงินและเครื่องทองเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับงานหัตถกรรมพื้นถิ่น ทางนี้กรมศิลปากรได้บูรณะโบราณสถานเมืองศรีสัชนาลัยตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้นำเสนอโครงการอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ ห้า พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ส่งผลให้มีการบูรณะโบราณสถานต่างๆอย่างต่อเนื่องได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมลำดับที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ จากองค์การยูเนสโกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ร่วมกับอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรภายใต้ชื่อเมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวารเนื่องจากหลักฐานที่ปรากฏแสดงให้เห็นถึงผลงานทางสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นเป็นตัวแทนของศิลปกรรมไทยยุคแรกและเป็นต้นกำเนิดของการสร้างประเทศซึ่งสะท้อนถึงความรุ่งเรืองของอารยธรรมไทยด้านศิลปะสถาปัตยกรรมการปกครองและพระพุทธศาสนาอันเป็นรากฐานของอัตลักษณ์ไทยมาจนถึงปัจจุบันซึ่งสุโขทัยถือเป็นต้นกำเนิดของภาษาและอักษรไทยรวมถึงเป็นศูนย์กลางศิลปวัฒนธรรมและพระพุทธศาสนา ก่อนเดินทางกลับท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นและคณะได้เยี่ยมชมงานหัตถกรรมและผลิตภัณฑ์ของดีประจำจังหวัดสุโขทัยได้แก่การสาธิตทำทองสุโขทัยผ้าทอตีนจกบ้านหาดเสี้ยวเครื่องสังคโลกขนมผิงทองม้วนส้มลิ้มและผลิตผลทางการเกษตรของโครงการเกษตรอินทรีย์สนามบินสุโขทัยและโครงการไร่เทียนสว่างศูนย์เรียนรู้โครงการเนื่องมาจากพระราชดำริต้นแบบจังหวัดสุโขทัยท่านนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงให้ความสำคัญต่อภารกิจในโอกาสที่คณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลซึ่งประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิและผู้มีชื่อเสียงระดับโลกเดินทางมาประเทศไทยเพื่อพิจารณาผู้ที่มีรายชื่อสมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งนอกจากการประชุมแล้วคณะกรรมการยังได้เดินทางไปทัศนศึกษาที่จังหวัดสุโขทัยเพื่อเรียนรู้ประวัติศาสตร์และมรดกทางวัฒนธรรมไทยสะท้อนให้เห็นพระวิสัยทัศน์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงส่งเสริมให้เกิดความเชื่อมโยงกันทางด้านวิชาการและวัฒนธรรมเพื่อสร้างความเข้าใจและมิตรภาพอันดีระหว่างนานาประเทศอย่างยั่งยืน
องคมนตรีติดตามผลการปฏิบัติงานภายใต้ความร่วมมือทางวิชาการระหว่างมูลนิธิโครงการหลวงและกระทรวงเกษตรและปศุสัตว์ราชอาณาจักรภูฏาน วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี เลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงได้ติดตามการดำเนินงานที่โครงการหลวงสังกะปูเนื้อที่ราว หนึ่งร้อยหกสิบ ไร่เป็นพื้นที่วิจัยพืชสมุนไพรพื้นที่สูงและร่วมกับกลุ่มชาวบ้านพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรรวมถึงวิจัย Medicinal Plant ปัจจุบันเริ่มเลี้ยงผึ้งเพื่อผลิตน้ำผึ้งป่าเป็นแหล่งขยายพันธุ์ไม้สนประดับและที่จัดสันทนาการและการเรียนรู้พร้อมเยี่ยมชมโครงการพัฒนาทักษะอาสาสมัครในโครงการเดซุงเป็นหน่วยฝึกอบรมพัฒนาอาชีพและทักษะด้านต่างๆให้แก่กลุ่มเยาวชนชาวภูฏานที่ผ่านการฝึกอบรมเดซุงเรียกว่าเดซุปเพื่อฝึกทักษะอาชีพและการดำเนินธุรกิจเป็นโครงการส่งเสริมให้เยาวชนมีส่วนร่วมในกระบวนการสร้างชาติของภูฏานปัจจุบันมีเยาวชนเข้าร่วมโครงการกว่า ห้าหมื่น คน วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปที่เมืองสิรัง สภาพพื้นที่คล้ายภาคเหนือตอนบนของไทย เหมาะปลูกกาแฟ มีกลุ่มเกษตรกรและเจ้าหน้าที่กว่า ห้าสิบ คน สนใจการปลูกกาแฟ ภายใต้ระบบอนุรักษ์แบบโครงการหลวง และมุ่งหวังให้มูลนิธิสนับสนุนองค์ความรู้การจัดการพื้นที่ป่าไม้ และการปลูกกาแฟอย่างยั่งยืน จากนั้นไปเยี่ยมชมแนวทางการดำเนินงาน โครงการพัฒนาเมืองเกเลฟู หรือ จี ดับเบิลยู ซี ขออภัยค่ะ หรือ จี เอ็ม ซี วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมประชุมกับผู้นำท้องถิ่น และเยาวชนเดซุป ถึงการพัฒนาเมืองภายใต้โครงการพัฒนาเมืองเกเลฟู ที่เกิดจากพระวิสัยทัศน์ของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก ในการสร้างเมืองให้เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจแห่งใหม่ของภูฏาน และภูมิภาคเอเชียใต้ เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของภูฏานในระยะยาว เริ่มโครงการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทรวงเกษตรและปศุสัตว์ภูฏานริเริ่มขยายองค์ความรู้ และส่งเสริมการผลิตพืช พัฒนาอาชีพด้านเกษตร ลงสู่ระดับเกษตรกร สร้างความมั่นคงด้านอาหาร เช่น ผักอินทรีย์ กาแฟ ไม้ดอกและไม้ยืนต้น เพื่อพัฒนาภูมิทัศน์ รองรับการขยายตัว วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปที่เมืองฮาราชู ติดตามการเพาะเลี้ยงปลาสเตอร์เจียน ที่มูลนิธิโครงการหลวงสนับสนุนไข่ปลาสเตอร์เจียน สายพันธุ์ไซบีเรียนสเตอร์เจียน มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน สองหมื่น ฟอง และถ่ายทอดองค์ความรู้การเพาะเลี้ยงและผลิตไข่คาเวียร์ และนำไปเพาะเลี้ยงที่เมืองฮา ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้สร้างศูนย์เพาะเลี้ยงปลาสเตอร์เจียน ณ เมืองฮาราชู แล้วเสร็จ จึงย้ายพ่อแม่พันธุ์ปลาอายุ แปด ปีบางส่วนจากเมืองฮามาเพาะเลี้ยง และนำเข้าไข่ปลาจากเยอรมัน เพื่อเพิ่มกลุ่มประชากรปลา เพิ่มการผสมข้ามป้องกันเลือดชิด ปัจจุบันมีปลาโตเต็มวัยพร้อมผลิตคาเวียร์ สามร้อยเก้าสิบสอง ตัว และลูกปลากว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัว คาดว่าจะสามารถผลิตไข่ปลาคาเวียร์ได้เองเป็นครั้งแรก วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ประชุมสรุปผลการติดตามงานและความร่วมมือระหว่างกันระยะที่ สาม กับกระทรวงเกษตรและปศุสัตว์ มีแผนแลกเปลี่ยนและขยายผลความร่วมมือในการพัฒนาหลักสูตร การฝึกอบรมภายใต้โครงการเดซุงระยะ สอง เดือน ด้านไม้ผลและพืชผัก ด้านการจัดการป่าไม้ และภูมิทัศน์ ด้าน carbon neutrality ด้านองค์ความรู้และต้นพันธุ์พืชในการวิจัยและพัฒนาเพิ่มเติม เช่น สตรอเบอรี่ ไม้ดอกไม้ประดับพื้นถิ่น พืชผักไม้ผล ประมง ไผ่ สมุนไพรพื้นถิ่น ตลอดจนการจัดการดินและปุ๋ย โครงการพัฒนาบุคลากรด้านกาแฟ ด้านไม้ดอกไม้ประดับ มุ่งให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่ยั่งยืน ตามพระบรมราโชบาย ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามหลักการพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ช่วยเขาให้ช่วยตนเอง ให้เกิดผลเป็นรูปธรรม
มูลนิธิชัยพัฒนาจัดหาเครื่องคอมพิวเตอร์มอบแก่โรงเรียนบ้านท่าสว่างจังหวัดศรีสะเกษ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายกกิตติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดหาเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวน แปด เครื่องมอบแก่โรงเรียนบ้านท่าสว่าง อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนายลลิตถนอมสิงห์กรรมการ และรองเลขาธิการมูลนิธิเป็นประธานในพิธีรับมอบ เพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ของนักเรียน และให้นักเรียนได้นำไปใช้ประโยชน์ในการศึกษาเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ โรงเรียนบ้านท่าสว่างเป็นโรงเรียนขยายโอกาส ตั้งอยู่ห่างจากแนวชายแดนไทยกัมพูชาประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตร ซึ่งได้รับผลกระทบจากการปะทะตามแนวชายแดน โดยเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาได้พระราชทานพระราชานุมัติ งบประมาณจากมูลนิธิจะซื้อวัสดุอุปกรณ์สำหรับการก่อสร้างหลุมหลบภัยอย่างเร่งด่วน แก่โรงเรียนบ้านท่าสว่าง และโรงเรียนบ้านจันหอมตาเสก เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยให้แก่นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา ในพื้นที่เสี่ยงบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา ด้วยความห่วงใยต่อความเป็นอยู่ และโอกาสทางการศึกษาของเด็กและเยาวชน ปัจจุบันโรงเรียนมีครูและบุคลากรทางการศึกษา ยี่สิบเอ็ด คน นักเรียน สองร้อยแปดสิบ คน
อุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จัดงานน้อมรำลึกถึงสมเด็จย่า ณ นิวาสถานเดิมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจัดงานน้อมรำลึกถึงสมเด็จย่า ณ นิวาสถานเดิมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ร่วมกับสำนักงานเขตคลองสานหน่วยงานต่างๆ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในโอกาสครบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี วันคล้ายวันพระราชสมภพ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเช้ามีพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์สิบรูปที่พิธีวางพานพุ่มสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีการแสดงดนตรีศิลปวัฒนธรรมขับร้องเพลงและนาฏศิลป์จัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติชุดดั่งดวงหฤทัยย้อนวันวานเรื่องราวครอบครัวมหิดลกิจกรรมตลาดบ้านเดิมสมเด็จย่าอิ่มอร่อยกับของดีชุมชนการสาธิตภูมิปัญญาไทยอาทิเครื่องหอมเครื่องเงินเครื่องทองและเครื่องตำรับไทยรวมถึงบริการตรวจสุขภาพทันตกรรมตัดผมและนวดแผนไทยแก่ประชาชนโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้จัดสร้างอุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีณนิวาสถานเดิมเพื่อให้ประชาชนเข้ามาศึกษาพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและประวัติชุมชนเก่าแก่ในย่านนิวาสถานที่ประทับขณะทรงพระเยาว์ทั้งยังเป็นสวนสาธารณะพระราชทานให้ประชาชนเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจ
มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจัดพิธีคำนับครูโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพตอนสัตยาพาลี ที่อาคารศึกษาทั่วไปวิทยาลัยนาฏศิลป์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจัดพิธีคำนับครูโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพตอนสัตยาพาลีโดยมีพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรองประธานกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นประธานในพิธีและนายไพฑูรย์เข้มแข็งศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ไทยโขนละครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นครูประกอบพิธีคำนับครูโดยมีคณะกรรมการผู้กำกับการแสดงครูผู้เชี่ยวชาญอาจารย์ผู้ฝึกซ้อมนักแสดงโขนศิลปินและผู้ปฏิบัติงานเข้าร่วมพิธีซึ่งจัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนเริ่มทำการซ้อมการแสดงเป็นพิธีสำคัญถือเป็นประเพณีและธรรมเนียมปฏิบัติในวงการนาฏศิลป์และดุริยางคศิลป์หลังจบพิธีมีการมอบทุนพระราชทานมูลนิธิส่งเสริมศูนย์ศิลปาชีพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้แก่นักแสดงที่ได้รับการคัดเลือกจากทั่วทุกภูมิภาคจำนวน ห้า กลุ่มสาขาสาขาละ สาม ทุนได้แก่สาขาละครพระสาขาละครนางสาขาโขนพระสาขาโขนยักษ์และสาขาโขนลิงทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพจะกำหนดจัดการแสดงโขนตอนสัตยาพาลีระหว่างวันที่ หก พฤศจิกายน ถึงวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเปิดจำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม โทร ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก